ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกเติร์กเมนิสถานลีก ระหว่างเอเนอร์เจติกแมรี่พบโคเพกดัก ราคาต่อรองเปิดมาที่โคเพกดักต่อเสมอควบครึ่ง เอเนอร์เจติกแมรี่เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมโคเพตดัตโดยเจ้าบ้านเอเนอร์เจติกแมรี่เป็นทีมบ๊วยของตารางทิศทางผลงานของทีมนั้นยังไม่ดีขึ้นมาเลย เกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาต่อสแกแดมทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุด พวกเขานั้นยังไม่ชนะใคร ส่วนทางฝั่งโคเพกดัตอันดับในตารางของพวกเขานั้นดูดีกว่าเยอะอยู่แล้วก็จริง แต่ทว่าในเรื่องของผลงานในภาพรวมนั้นก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นักทำให้ดูแล้วเกมนี้เอเนอร์เจติกแมรี่ที่เล่นด้วยความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษน่าจะเอาอยู่อย่างแน่นอน แม้ว่าผลงานในภาพรวมอาจจะยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ก็ตาม ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเอเนอร์เจติกแมรี่สกอร์ที่คาดเอเนอร์เจติกแมรี่เปิดบ้านเสมอกับโคเพกดัก 1-1 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน